สวัสดีครับ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันต่างๆนะครับของ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ กดคลิกเข้ามาเลยครับผม ตัวนี้ก็ทำการเข้าสู่เกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีฟ่าภาคใหม่นะครับของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ตัวนี้จะเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับ FC Mobile ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเมนูไอคอนสวยงามนะครับ ปรากฏว่าเซิร์ฟเกาหลีไม่มีการรีนะครับ ไม่มีการรีเกมนะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นต่อเนื่องไปเลยครับ เพราะว่าจากของ User Ad นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้รีเกมเลยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูข้างในครับ ภาพก็จะสวยงามขึ้นนะครับ background นะครับต่างๆนะครับ กดคลิกเข้ามา เมนูยังคงคล้ายๆลักษณะเดิมนะครับผม ก็สามารถเล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวอีเวนต์นะครับของโฟลเดอร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับอีเวนต์ตัวของตัวเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวภาคใหม่นะครับ เรากดคลิกรับ โอ้โห สวยงามครับตัวครับ เห็นไหมครับทำการรับไปเลยครับผม ลุ้นกันครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ อันนี้จะมารีวิวให้ดูเลยครับของภาคใหม่ครับ สามร้อย ล้านครับผม ค่าตัวนะครับ จะไปดูทีมกันครับ ทีม building ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ อันนี้แอดเล่นค้างไว้ครับผมของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็ภารกิจก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เล่นทำภารกิจไปนะครับโฟลเดอร์ขับตัวนี้ก็หาดูได้ในคลิปที่แอปทำไว้นะครับผมของเซิร์ฟเกาหลีนะครับสำหรับพี่ๆที่ที่ยังไม่อัปเดตนะครับผมลองดูกันครับ แล้วก็มาดูตัวต่อไปครับ อันนี้ FC นะครับ Percy นะครับ Percy นั้นอันนี้คือน่าจะเป็นการรับ น่าจะเป็นการเล่นนะครับ ก็คือใช้เหมือนเดิมนะครับ เล่นต่อเนื่องไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าพลังฟ้าผ่านะครับ เปลี่ยนไอคอนนะครับ แค่เปลี่ยนไอคอนเองนะครับผม เมนูก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ทำการเล่นนะครับ แล้วก็เก็บตัวผู้เล่นไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ สะสมนะครับ ต้องใช้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับ อันนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับ แอดก็รีวิวคร่าวๆก่อนนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเอ่อ FC mobile นะครับของเซิร์ฟเกาหลีนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครที่อัปเดตไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวแอดจะมาสอนนะครับ วิธีการอัปเดตนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับนะครับ ก็จะเป็น โอ วี อาร์ นะครับ สวยงามครับผม หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ สูงสุดที่ร้อยตรงนี้ก็หมดก็จะเป็นตัวฟรีหมดเลยนะครับ แต่ว่าแต้มเราต้องทำให้ได้นะครับ เก็บแต้มมาไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้จะเป็นหมวดของอีเวนต์ของโฟลเดอร์ยี่สิบสี่นะครับผมส่วน รายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์ตัวอื่นนะครับ อันนี้ครับเป็น FC Mobile เหมือนเดิมครับเป็น เดี๋ยวเรา มาดูหมวด ยูฟ่า Champions League นะครับ ของ FC Mobile นะครับคลิกเข้ามาดูครับ ตรงนี้ก็จะมีการล็อกนะครับผมยังไม่เปิดเรามาดูอันแรกครับผม เอ่ออันนี้ให้เลือกทีมนะครับผมก็ ลองเล่นเลยดีกว่าครับเดี๋ยวลองแอดจะรีวิวไปด้วยครับ ก็เดี๋ยวแอดขอเลือกเป็นสเปอร์ครับแอดชอบสเปอร์ครับผมคลิกเข้ามาครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบ่ง หมวดหมู่นะครับ ก็คือจะเป็น ยูฟ่า Champions League นะครับ ของ FC Mobile นะครับ แล้วถ้าเรา คิดว่าเราไม่พอใจตรงกรุ๊ป A นะครับเราทำการกด refresh ได้ครับ อ่ากด refresh นี้ครับทางขวามือนะครับ กด refresh ได้สามครั้งนะครับสามรอบครับ เราพอใจอยู่กลุ่มไหนนะครับทำการเลือกนะครับผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวแอดเลือกกลุ่ม G นะครับกดทำการด้านขวาเลยครับ เลือกด้านขวาไปครับตอนนี้เข้าสู่ตอนนี้จะเข้าสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับก็จะเป็นการเจอกันนะครับของ เอ่อ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในหมวด FC Mobile ครับกดคลิกเข้ามาครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของ FC Mobile จะเป็นยังไงครับผมเปลี่ยนแปลงขนาดไหน มาแล้วครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ภาพก็สวยงามครับ เจอกับชัตเตอร์โดเน็ตครับผม อันนี้จะใช้ผู้เล่นจริงเลยนะครับผม ของชื่อของทีมจริงๆ ก็เล่นลักษณะเดิมครับ ยังไงก็ลอง ลงแอป ยังไงก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหมวดต่อไปเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปดูหมวดอื่นๆนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแค่ไหนครับกดคลิกเข้ามาด้านขวามือครับไปดู วี เอส เอ นะครับ Head to Head แล้วก็ Manager นะครับตรงนี้ก็จะมีนี่ครับ วี เอส เอ นะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับสามารถเล่นได้ครับผม รูปเมนูก็สวยขึ้นนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น Head to Head นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมวด Manager นะครับของเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม อันนี้จะหมวดเซิร์ฟเกาหลีถ้าทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับเร็วที่สุดเลยครับผม ส่วนเซิร์ฟหลักก็ประมาณวันที่ยี่สิบหกนะครับถึงจะมีการอัปเดตนะครับผม ตรงนี้เราก็มาเล่นเซิร์ฟต่างประเทศกันก่อน นะครับก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เราไปดูผู้เล่นนะครับซื้อขายนักเตะกันนิดนึง ว่าจะมีเมนูอะไรที่มัน ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับส่วนการซื้อขายนักเตะนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนยก ยกกระบี่มาเลยครับแต่ว่าเปลี่ยนทางเมนูนั่นเองครับเมนูของตัว FC Mobile นะครับผมก็จะ interface ก็จะสวยงามขึ้น นะครับ interface ก็สวยงามขึ้นนะครับผมของ FC Mobile นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วน Team Building นะครับส่วนนี้ดูถ้าจะถูกล็อกนะครับยังไม่สามารถจะเล่นต่อได้นะครับผมที่เล่นค้างมานะครับ เดี๋ยวรอเกมอัปเดตครั้งต่อไปนะครับอาจจะเล่นได้นะครับตรงส่วนนี้ มาดูตรงหน้าจอใหม่นะครับตรงนี้ ก็สามารถเล่นได้เลยครับตรงนี้ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ FC Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ